สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิรศักดิ์สิงห์คำจันทร์วันนี้เราจะมาฟังประวัติเกี่ยวกับหมู่บ้านห้วยโป้ ทำไมถึงหมู่บ้านเราถึงชื่อว่าหมู่บ้านห้วยโป้
สมัยก่อนมันมีชายคนหนึ่งได้เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ เสร็จแล้ว ถนนหนทางที่เขาเดินเข้ามาน่ะ มันยากลำบาก เป็นดินเป็นโคลนเป็นหลุมเป็นบ่อ เมื่อเข้ามาแล้วเขาก็ได้ถามชาวบ้านว่าหมู่บ้านนี้ชื่อบ้านหมู่บ้านอะไร ชาวบ้านก็ตอบไม่ได้ เพราะว่ามัน ไม่มีชื่อหมู่บ้าน ชายคนนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าหมู่บ้านห้วยโป้ เขาเดินทางเข้ามาเพื่อติดต่อซื้อขาย ก็ได้ถามหาตัวแทนหมู่บ้าน เสร็จแล้วมันไม่มีใครที่เป็นตัวแทนหมู่บ้าน เขาก็เลย แต่งตั้งตัวแทนผู้นำหมู่บ้านขึ้นมาเพื่อสื่อสารติดต่อสื่อสารการทำมาค้าขาย ทีนี้ก็ แต่งตั้งผู้นำหมู่บ้านขึ้นมาแล้วก็เขาก็ได้ดำรงชีวิต มาเรื่อยๆจากรุ่นสู่รุ่น
แล้ว หมู่บ้านเราก่อตั้งตั้งแต่พศไหน
อันนี้มันก็ ตอบไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าคนรุ่นเก่าได้ล้มหายตายจากไป แล้วเมื่อปีพศ 2475 ชาวบ้านได้ก่อสร้างวัดขึ้นมา เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชา ก็เลยยึดถือเอาพศ 2475 เป็นพศที่ก่อตั้งหมู่บ้านขึ้นมา จนถึงปัจจุบันนี้ โดยมีผู้นำคือ นายวิบูลย์กาใจเป็นกำนัน
เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ